ป่ากระเจี๊ยบพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็ถ้าตามเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดสำหรับกระเจี๊ยบเนาะพี่น้อง ป่ากระเจี๊ยบหลายๆเลยพี่น้องจั่งซี้แหละ โอ้พี่น้องตัวนี้ดกคักเห็นบ่ เฉพาะกลุ่มนี้ขึ้นมานี่สิบกว่าพี่น้องนี่ ฟังผลอีกเห็นบ่ มันจะเกิดบ่พร้อมกันน้อยเป็นตูมข้างในเป็นดอกเป็นหมากขึ้นมา เห็นบ่พี่แต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นยิ้มจิ้มอยู่พี่น้องเบิ่งเอาเห็นบ่ ข้างๆก็เป็นแหนงเห็นบ่พี่น้องนี่เป็นแหนงนี่ก็จะเป็นดอกมานำเด้นี่พี่น้องนี่แหนงขึ้นจังซี่นะ นี่การทำสาวเด้อผมแนะนำเด้อว่าคันสมมุติว่าพี่น้องมีต้นจังซี่ คันเราตัดข้างบนเนี่ย มันก็สิแตกแหนงนี่แหนงนี่ซุมนี่ก็สิใหญ่ ให้ได้เก็บกินต่อไป แต่ว่าอันนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังมันครับ ปล่อยมันจังซี่เพราะว่ามันหลาย พาพี่น้องเลาะเบิ่งพี่น้องก็คำนวณว่าคันตัดนี่ มันจะได้จักกำบ่พี่น้อง แต่ยอดใหญ่ๆเด้พี่น้องบ่แม่นยอดน้อยๆนะบ่รู้จะถ่ายทอดให้เห็นจั่งใดพุ่นน่ะ ยอดใหญ่ๆงามๆอวบๆเลย กินบ่ทันพี่น้อง <laughs> ซุมแก่ซุมบ่แก่ก็มีบัดนี้แต่ว่าก็เออเดี๋ยวจะมาค่อยคัดเอาเนาะว่าฝักใดที่บ่ทันแก่ก็อ่อนอยู่พี่น้องนี่ นี่ซุมนี้อ่อนหมดอยู่นี่ ก็ยังบ่แก่เนาะ แต่ว่าฝั่งพุ่นบางอันก็แก่ อันนี้ก็ ปลูกเทื่อเดียวก็บ่ได้ปลูกอีกนี่พี่น้องกระเจี๊ยบนี่คือเม็ดมันจะหล่นลงมาเองแล้วก็ ขึ้นมาให้เราได้เก็บกินนี่ซุมนี้อ่อนอยู่พี่น้องนี่นี่ซุมนี้อ่อนขึ้นมาฮอด กลุ่มดอกมานี่นี่ฝั่งนี้ก็อ่อนหมดพี่น้องนี่ หลายอยู่พี่น้อง เบิ่งยอดเฉพาะข้างล่าง คันซุมที่ตัดแล้วเห็นบ่ กำลังขึ้นใหม่นี่พี่น้องเป็นจิ้มๆอยู่นี่ แต่ละยอดงามๆข้างล่างก็เป็นยอดที่เราตัดเบิ่งพี่น้อง เปิด ยอด เป็นยอดใหญ่ๆงามๆเป็นดงพุ่นน่ะ พิจารณาเบิ่ง นี่คักพุ่น พี่ฟังพี่ โอ้ย หลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยตัดบ่แล้วดอกมื้อนี้เบิ่งแล้ว ยอดใหญ่คักสูง สมบ่เนี่ย นี่ก็คือปลาชะอมพี่น้องเห็นบ่ ความจริงก็คืออย่างผมบอกเห็นบ่ ที่มันสมควรที่จะตัดตั้งแต่ข้างล่างพี่ ปล่อยไว้มันก็ยืดขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ็ดงานหลายอย่างจังซี่แหละ บางอย่างก็ได้ถิ่มไปก็มี บางเทื่อเราบ่ได้ตัดก็ตัดเวลามันสูงหลายเราก็มา สางถิ่มให้มันขึ้นใหม่ แต่ว่านี่ก็เสียดายเดี๋ยวสิมาตัดอยู่ หาเวลาอยู่ แต่ว่าส่วนมาฟังข้างล่างใช่ปะ ซุ้มอ่อนก็อ่อนเป็นดงอยู่ เบิ่งอ่อนนะพี่น้อง ซุ้มที่ขึ้นใหม่ บ่เคยได้เฮ็ดหยังมาเลยเห็นบ่นี่ เป็นดอกเป็นหมากเป็นจุ่มๆขึ้นเห็นบ่ ปลูกง่ายครับก็แม่นกระเจี๊ยบเลยพี่น้อง แรกๆปลูกอยู่ที่ผมถ่ายตอนที่ยัง ผมมาปลูกตั้งแต่ ก่อนๆพุ่น พี่น้องอยากเห็นตอนที่ผมปลูกกระเจี๊ยบเนี่ยพี่น้องก็กลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆเห็นบ่โอ้พี่น้องตัวนี้ดกคักเห็นบ่ เฉพาะกลุ่มนี้ขึ้นมานี่สิบกว่าพี่น้องนี่ ฟังผลอีกเห็นบ่ มันจะเกิดบ่พร้อมกันน้อยเป็นตูมข้างในเป็นดอกเป็นหมากขึ้นมา เห็นบ่พี่แต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นยิ้มจิ้มอยู่พี่น้องเบิ่งเอาเห็นบ่ ข้างๆก็เป็นแหนงเห็นบ่พี่น้องนี่เป็นแหนงนี่ก็สิเป็นดอกมานำเด้นี่พี่น้องนี่แหนงขึ้นจังซี่นะ นี่การทำสาวเด้อผมแนะนำเด้อว่าคันสมมุติว่าพี่น้องมีต้นจังซี่ คันเราตัดข้างบนเนี่ย มันก็สิแตกแหนงในแหนงนี่ซุมนี้ก็สิใหญ่ ให้ได้เก็บกินต่อไป แต่ว่าอันนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังมันครับ ปล่อยมันจังซี่เพราะว่ามันหลาย กินบ่ทัน เห็นบ่ ซุมต้นน้อยต้นอิหยังก็เป็นดงอยู่ฟังพี่ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบ ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยครับแต่ว่าสถานที่ก็คือ มันจะต้องเป็นที่ซุ่มๆมีระบบน้ำหมายถึงสปริงเกอร์ยังต่อติดให้มัน เวลาหมากมันแก่มันหล่นลงมันก็เป็นขึ้นมา คืออุ้มเนี่ยบ่ได้ถอนไปปลูกพี่น้องก็ปล่อยตามกระเยิ่มมันก็เป็นดงอย่างซี่แหละ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งกระเจี๊ยบเนาะ เลาะเบิ่งกระเจี๊ยบก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เห็นบ่กระเจี๊ยบงามๆเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง